วัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมช่องน้องเก้มั่วไปหมดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถ แต่ไม่บอกเป็นรุ่นอะไร แบบนี้ผมจัดของแต่งมาเต็ม เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ นี้ ล้อหน้ายางวิบาก ล้อหลังก็ยางวิบากนะครับ อ่า ทีนี้ ตะกร้าหน้า รั่วนะครับ ตะกร้าหน้ารั่ว ถ้าใส่แล้วคงตรงไปในนี้หมดนะครับ อ่า โอ้แต่กุญแจไม่มีครับกุญแจไม่มีดูเห็นไหมกุญแจไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิธีสตาร์ทนะครับนี่ครับ แข็งเกิน โอ้สตาร์ทมือได้นะนะแต่ไม่มีกุญแจกุญแจไม่รู้อยู่ไหน
นี่ได้หมด
นี่ครับ ผมก็ไม่รู้จะมารีวิวยังไงนะเออคือ ผมทำไม่ถูกอ่ะผมเขินอ่ะเออและไอ้ตากล้องก็เดินไปมั่วอีกอ่ะ เขินนะครับไม่ต้องนั่งตะ โอ้ย แต่บ็อกเซอร์เห็นตะไคร่ตอนนี้ โอเคครับงั้นผมไม่มีอะไรจะรีวิวแค่นี้จบขอบคุณครับฝาก